วันนี้นะครับน้องโจก็จะมาเออแจกของเรียกว่าเป็นเออกล่องสุ่มนะครับ Fitbit Charge ทู นะครับเหยียบพันนะครับอันนี้เหยียบพันนะครับถามว่าทำไมต้องเหยียบกูอยากเหยียบกูก็เหยียบนะครับอะไรนะคิดถึงพี่เคียน สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ยาไม่ได้เจอกันนานนะครับอืม มันคิดถึงเออคือน้องโจเห็นแล้วเออคือเข้าไปเห็นคอมเมนต์นะครับต่างๆนานาว่าคิดถึงน้องโจใจจะขาดนะอยากเห็นหน้าน้องโจนะคิดถึงน้องโจคิดถึงน้องโจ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  คือเรารับรู้ได้ว่าเออลูกเพจคิดถึงเราขนาดไหนนะครับคิดถึงเหมือนกันนะครับ อะไรนะ คิดถึงพี่เคียน คือถ้าสังเกตนะครับใครที่เม้นว่าคิดถึงพี่เคียนนะครับแล้วกลับมาดูเม้นตัวเองอีกทีก็จะเห็นว่าเออเม้นหายไป กูตามลบนะครับถ้าเกิดเม้นอะไรที่ไม่เข้าเรื่องก็คือเออโดนลบนะครับคือไม่แบนก็ดีเท่าไหร่แล้วนะแม่แม่มาไหมมาด้วยกันไหม โซโล่ ได้น้องโจมีทักษะในการโซโล่อยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับน้องโจก็จะมาเออแจกของนี่กล่องเรียกว่าเป็นเออกล่องสุ่มนะครับสุ่มคือกูหยิบอะไรในบ้านกูก็สุ่มใส่เข้าไปนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะแจกกันเยอะมากแต่เราจะแจก หนึ่งรางวัลเท่านั้นแม่แต่บ้านเรามีฐานะนะเราแจกสักสองร้อยรางวัลไหม ครับแม่บอกว่าเออแจกครึ่งรางวัลได้ไหม แม่เราค่อนข้างมีฐานะนะ เอาแจกหนึ่งรางวัลแล้วกันโอเคแจกหนึ่งรางวัลแล้วกันนะครับสำหรับรางวัลในกล่องสุ่มสุดมหัศจรรย์ของเรานะครับอันดับแรกแจกนี่ครับ Fitbit Charge ทู นะครับ Make make every beat count อันนี้เป็นแบบว่านาฬิกาอัจฉริยะนะครับแบบนาฬิกาสุขภาพได้ยังไงวัดอัตราการเต้นของหัวใจเออเดินผ่านคนที่ชอบเวฟ อันนี้ก็คือได้มานะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใช้เพราะอะไรกูใช้ไม่เป็น <laughs> สีม่วงนะครับสีม่วงเสริมเสน่ห์นี่นะครับทุกอย่างถูกบรรจุไว้อยู่ในหีบห่อแบบเออกูยังไม่ได้แกะว่างั้นเถอะเพราะอะไรเพราะกูใช้ไม่เป็นราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่เออแปดหมื่น กูเปิดตัวเองนะครับตอนนี้เห็นเออในเว็บก็ประมาณเกือบห้าพันนะครับแต่เราเอามาแจกเพราะว่าเราอยากให้อ๋อ เรามันคนใจใจอยู่แล้วเออใช่ไหมแม่ แม่ คือแม่ไม่ enjoy กับน้องโจเลยแม่เครียดเพราะอะไรเพราะแม่สอนออนไลน์ไม่เป็น คือน้องโจรู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนนั้นบางคนนั้นแต้มบุญลดเออเราอาจจะต้องเพิ่มแต้มบุญกันหน่อยเราจะแจกนี่ครับทอง ทองคำเปลวเอาไปแปะพระที่บ้านนะครับหรือใครได้เผื่อเผื่อได้ไปวัดมาอะไรแบบเนี้ยนี่มีกำยานนะครับแล้วก็น้องโจก็จะให้เออเทียนอ่าสวยงามนะครับแม่แกะสลักเองนะครับถ้าคุณคิดว่าจริง คุณไปทำบุญด่วนเลยครับ เทียนนะครับเทียนหอมอ๋อไม่ใช่กำยานครับกำยานที่หอมอุ้ยห้ามดม ห้ามดมเออก็จะแบ่งแบ่งไปให้นะครับไม่ให้ทั้งหมดนะครับผ่านก็ไม่ได้ให้นะครับเพราะว่าเราใจแคบ ยังไม่หมดครับหมวกคือป้ายมันยังห้อยอยู่เลยนะหมวกเป็นหมวกแบบว่าไปเที่ยวต่างประเทศนะครับก็คือให้ยั่วใจไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้ก็คือไปได้แค่ปากซอยนะปึ๊บอ่าเฮ้ยเอาจริงไม่ให้แล้วได้ไหม แม่เราเก็บไว้เองไหมฮะ เบอร์น้องโจก็ไม่ได้ใช้ทีเลยน้องโจซื้อมาเหยียบพันนะครับอันนี้เหยียบพันนะครับถามว่าทำไมต้องเหยียบกูอยากเหยียบกูก็เหยียบนะครับอ่ะอันนี้นะครับเอาไปเลยนะครับของในนี้มีอะไรอีกอ่านวนิยายจากแจ่มใสนะครับอันนี้ก็เป็นเออหนึ่งในเซตที่น้องโจชอบนะครับ เอส โอ เอส เหตุด่วนเหตุร้ายก่อกวนหัวใจยายเน็ตไอดอลไอ้ยาเอาไปอ่านเพื่อความเพลิดเพลินนะครับอ่าต่อไปนะครับ แว่นสามมิตินะครับนี่ priceless นะครับ priceless เพราะว่าไม่รู้ราคาจริงๆคนละสองสองมันมีสี่อันเอาไปสองนะเอาไว้ดูกับ อ่ารู้กันรู้กันเออต่อไปครับยังไม่หมดนี่อ่าอันนี้ของดีนะครับแมสจากเดวิดโจนส์นะครับแล้วก็เจลแอลกอฮอล์นะครับช่วยเอาไปใช้ทีนะครับกูใช้ไม่ทัน เอาไปเลยนะครับดูแลสุขภาพนะครับของต่อไปเลยดีกว่า อ่า อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยแม่อันนี้คือรางวัลใหญ่ใช่ไหมใหญ่กว่า Fitbit อีกใช่ไหมแม่คิดว่าเป็นอะไรครับ หึพี่ในกรรม กูจะให้พี่ในกรรมมึงทำไมอ่ะหึเอาจริงไหมกูตื่นเต้นอยากรู้แล้วว่าในนี้คืออะไรนะครับไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาอะไรนะอะไรอยู่ในซองนี้นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สัมผัสมันเป็นผ้าโจขอเดาว่าเสื้อ ฮะ ไอ้ยา อะไรอย่างนี้ แม่ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขออนุญาตใช้ถุงมือนะครับ แม่บอกว่ารางวัลใหญ่เออน้องโจก็เข้าใจว่าเป็นของที่ดีเป็นของที่เลอค่าเอออันนี้นะครับ รูปพี่เคียน มากับ กระเป๋านะครับ เค แอล เค นะครับ คอลเลคชัน เค แอล เค นะครับเป็นเกอกระเป๋าผ้าที่น้องโจคิดว่ามันมันควรจะสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้แล้วอะแต่ไม่รู้ทำไมมันยังหลงเหลืออยู่อีก เหม็นอะคือตอนแรกโจคิดว่าโชคดีนะคนที่จะได้กล่องสุ่มนี้ไปอะแต่ตอนนี้โจรู้สึกว่ามันหยินหยางเราได้ของดีแบบ Fitbit ไปแล้วใช่ไหมแต่เราก็มันผิดหวังผิดหวังตรงที่ใส่ห่อทำไมใส่ห่อให้เรารู้สึกว่าเออเป็นของมีค่าแต่แกะออกมาแล้ว ทำใจนะครับใครที่ได้ไปนะครับคิดว่าน่าจะเหลือไม่กี่ใบบนโลกแล้วนะครับเอาไปนะครับเอาไปเออเอาไปใส่ขยะก็ได้ครับ ขัดใจนะ น้องโจจะบอกนะน้องโจนะเคยทำคอลเลกชันน้องโจนะส่งไปให้โรงงานนะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม ไม่รับ เขาไม่รับผลิตของน้องโจโรงงานบอกว่าน้องน้องเชื่อพี่น้องทำไปอะขายไม่ออก น้องโจก็รู้สึกว่าเราจะขายไม่ออกได้ไงเราเป็นตัวป๊อปของเพจน้องโจว่าที่เขาอ้างแบบนั้นนั้นเขากลัวว่าเขาจะผลิตไม่ทันเพราะถ้าผลิตเขาผลิตไม่ทันนั้นเขาจะเสียชื่อเสียงโรงงานเขาเขาก็เลยเลือกที่จะตัดไฟแต่ต้นลมเออก็คือไม่รับผลิต อ่ะต่อต่ออันนี้นะครับ P จุด P ก็คือผมรักโจเซฟโจลิเวอร์โจนาธาน ร่มนะครับร่มจากเออโพเมโลนะครับอันนี้เป็นร่มที่เขาบอกว่ามันเป็นลายดอกไม้ใช่ไหมถึงแล้วพอโดนฝนนั้นมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นต้นไม้ จะบ้าเหรอมันจะเปลี่ยนจากดอกไม้เป็นต้นไม้ได้ยังไงไม่ใช่มันแค่จะเปลี่ยนสีเออจากสีขาวเป็นสีขาวเข้ม น่าจะเออเปลี่ยนเป็นสีสันนะครับเป็นร่มเปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้ได้มายังไม่เคยใช้นะครับเพราะว่าเออกลัวมันเปลี่ยนสีอ่าอันต่อไปครับเครื่องทุบชั้นดี เผื่อบ้านคุณมีเด็กคุณจะได้ทุบ ไม่ได้ทุบเด็กนะครับทุบแบบว่าทุบให้เด็กแบบหันมา อันนี้ก็เอาไปเล่นนะครับเออให้แบบผ่อนคลายนะครับสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ priceless เพราะว่าเออประเมินค่าไม่ได้เพราะว่าผ่านผ่านการถ่ายมาแล้วนะครับผ่านการถ่ายทำมาแล้วก็คือนี่ครับ ปากกาขนนกเราให้เพราะมันน้ำหนักเบาใส่ไปน่าจะเออไม่เสียค่าส่งมากนักนะครับเสียค่าส่งโจกเองเพราะอะไร บ้านเราค่อนข้างมีฐานะนะครับฐานะอะไร อีกเรื่องหนึ่งอันนี้นะครับเป็นเออปากกาขนนกนะครับซึ่งติดหรือเปล่า กล่องสุ่มคุณต้องสุ่มเอาว่าเออปากกาจะติดไหมมันก็เรื่องของคุณแล้วอันนี้อยู่ที่บุญวาสนาอ่ะอันนี้เอาไหมคุณต้องการความครื้นเครงในชีวิตหรือเปล่า เอาไปกันนะครับให้ไปด้วยนะครับอ่ะต่อไปมังคุด มันจะใส่มังคุดเข้าไปให้ด้วยลูกหนึ่งเอาไหม คือเผื่อบางคนหิวเออไม่ใช่อะไรก็จะได้กินเอาจริงไหมถ้ากูใส่เข้าไปนะแล้วมันเน่านะทั้งหมดนั้นอะพังเลยนะเพราะฉะนั้นเออลุ้นเอาว่าน้องโจจะใส่มังคุดไปไหม กติกาก็คือให้คุณนะครับแชร์คลิปนี้นะครับเปิดเป็นสาธารณะนะครับ Public Public นะครับแล้วก็เขียนแคปชั่นนะครับว่าเออทำไมคุณถึงเกลียดพี่เคียน น้องโจก็อยากรู้นะว่าเออใส่ที่คนหมั่นหน้าเขาจังเอออยากรู้อยากรู้ไม่ไม่ใช่อะไรอยากรู้ว่าเออทำไมคุณถึงหมั่นหน้าพี่เคียนก็พิมพ์มานะครับไม่ไม่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับกลัวเขาจะรับไม่ได้เออเพราะว่าพอความจริงปรากฏมันบางคนมันเออมันยากมันยากมันยากที่จะเออรับไหว พิมพ์มานะครับว่าใส่คุณถึงหมั่นหน้าพี่เคียน หรือว่าถ้าใครรู้สึกไม่อยากจะพิมพ์ว่าหมั่นหน้าพี่เคียนยังไงก็พิมพ์มาว่าคลั่งไคล้น้องโจตรงไหน น้องโจก็จะทนอ่านเอาว่าเออคุณคลั่งไคล้น้องโจตรงไหนนะครับเผื่อมีอะไรที่น้องโจจะลดลดลงบ้างได้นะครับเพราะว่าคนคลั่งไคล้เราเขาก็แบบแท็กรูปเราตลอดเวลาเขาก็คิดถึงเราตลอดเวลามันก็เหนื่อยใจนะ คือพิธีคนป๊อปครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่น้องโจเริ่มชินแล้วนะครับ แชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวประกาศผู้โชคดีนะครับในอีกโพสต์หนึ่งเลยนะครับห้ามหันกันนะครับห้ามหันกันนะครับอันนี้กล่องสุ่มเราจะสุ่มให้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับก็ได้เจอกันเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ เอาวันนี้นะครับขอลาไปก่อนแล้วนะครับจะไปกินมังคุดต่อนะครับก็เออเม้นกันเข้ามานะครับอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกาศผู้โชคดีกันนะครับที่ได้รับรางวัลกล่องสุ่มมหัศจรรย์ของน้องโจนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับขอมอบความสุข ให้กับทุกคนนะครับบ๊ายบาย